สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอล Intensive Gum Care ที่ชัยภูมิ ตำรวจรวบขบวนการขนไม้พยูงล็อตใหญ่กว่า 33 ท่อน มูลค่านับ 10 ล้านบาท คนขับรถสารภาพปลอมตัวเป็นรถพ่อค้าเร่ขายของตามตลาดนัด แล้วนำไม้พยูงไปส่งได้ค่าจ้างครั้งละ 2,000 บาท ส่วนนายทุนรอรับซื้อไหวตัวทันขับรถหนีไปได้ ที่นครศรีธรรมราช พบศพนายสามารถปานรังสีวัย 50 ปี ชาวประมงเรือไดหมึก เหยื่อทะเลคลั่ง หลังค้นหาตลอด 4 วัน ถูกคลื่นซัดห่างจากจุดจมกว่า 40 ไมล์ทะเล ที่จังหวัดตรัง ตำรวจรวบหนุ่มใหญ่ แหกด่านหนีจุดตรวจค้น กดดันล้อมกว่าชั่วโมงถึงมอบตัว พบซุกซ่อนอาวุธปืนสงครามและกระสุนจำนวนมากแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ เกิดการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ประท้วงที่สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีโมฮัมหมัดมุรซีและเจ้าหน้าที่ตำรวจอียิปต์ตลอดทั้งคืนวันจันทร์จนถึงเช้าของวันถัดมามีผู้เสียชีวิต 7 รายและผู้บาดเจ็บอีกมากกว่า 260 ราย
นะครับในปีนี้นะครับการไฟฟ้านครหลวงก็ครบรอบ 55 ปีนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านไปนะครับวันที่
ครับ
10 จนถึงวันที่ 28 มิถุนายนทางการไฟฟ้านครหลวงก็ได้ประกาศให้ทางสถาบันการศึกษาต่างๆในเขตพื้นที่การให้บริการของทางการไฟฟ้านครหลวงได้แก่กรุงเทพนนทบุรีและสมุทรปราการได้จัดส่งรายละเอียดโครงการเกี่ยวกับการปลูกและดูแลรักษาป่าชายเลนนะครับเพื่อที่กฟน.การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะมอบทุนสนับสนุนปลูกป่าชายเลนให้นะครับซึ่งก็ได้ส่งกันมามากมายนะครับและบัดนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงได้ประกาศผล 55 สถานศึกษาที่ได้รับทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปตรวจสอบรายชื่อของสถานศึกษาได้ที่เว็บไซต์นะครับ youngmea.com นะครับ
อืม
youngmea.com ได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับแล้วก็จะมีการจัดพิธีมอบทุนในวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ที่ป้อมพระจุลนะครับจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ นี่นะฮะ เอาพาท่านผู้ชมไปที่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ครับ
ที่นั่นเนี่ยเขามีการส่งเสริมให้เลี้ยงควายเผือกกันนะฮะก็พาไปดูตัวอย่างบ้านของคุณทองม้วนขันชาลีนะฮะ เป็นชาวบ้านบ้านนาเชือกเนี่ยเป็นชาวนาเลยนะคุณทองม้วนเนี่ยอายุ54แล้วนะครับเขาก็คุณทองม้วนเนี่ยมีความเชื่อว่ารากเหง้าของชาวนาสมัยก่อนเนี่ยมันต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะฮะ
เออ
แล้วหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยมีวัวควายให้เลี้ยงผลผลิต จากการทำนาทำไร่มันก็เลยลดน้อยถอยลงไปด้วย
อืม
ฉะนั้นนะฮะ คุณทองม้วนเมื่อมีความเชื่อแบบนี้ก็เลยเลี้ยงควายแต่ว่าก็ไปหาควายเผือกมาเลี้ยงด้วยนะฮะเพราะถือว่าควายเผือกนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะฮะ
อืม
ก็ไปซื้อควายเผือก มาคู่หนึ่งตัวผู้กับตัวเมียนะฮะราคาเกือบ 40,000 ตอนนี้เนี่ยเลี้ยงมาได้ระยะหนึ่งนะฮะ ก็ ราคาตอนนี้สูงขึ้นไปเป็น 50,000 ถึง 100,000 แล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็คุณทองม้วนก็เล่าให้ฟังว่าควายเผือกนี่นะฮะถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องขาวล้วนทั้งตัวเลยนะไม่มีจุดไม่มีตำหนิราคาก็จะสูงนะฮะยิ่งขาวอมชมพูยิ่งราคาสูงนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อว่า ถ้ามีเลี้ยงควายเผือกเอาไว้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลใครทำนาทำไร่ก็จะมีผลผลิตที่ดีนะฮะ
อืม
ทางนายกอบตนาเชือกคุณทรงศักดิ์ภูขามคมนะฮะก็อยากจะส่งเสริมให้ชาวบ้านที่นั่นได้เลี้ยงควายเผือกด้วยนะฮะอย่างน้อยๆก็เป็นการอนุรักษ์ควายเผือกให้ลูกหลานได้เห็นนะฮะแล้วก็จะช่วยลดต้นทุนในการทำนาคือเขาจะไม่ใช้รถไถนาจะใช้ควายเนี่ยไถนาแทน
ครับ
นะฮะอย่างใช้ควายไถนานะฮะมูลของวัวควายก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย นะฮะ
เออ
ฉะนั้นใครอยากไปดูควายเผือกก็ลองไปดูได้นะฮะที่ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
กำลังฮิต
กำลังฮิตเลยอบตที่นั่นก็ส่งเสริมให้เลี้ยงควายเผือก
เพื่อ คือชาวบ้านเขาเลี้ยงเพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะทำให้ ฝนไม่แรง
ฝนไม่แรง
โอ้
ผลผลิตดีอนุรักษ์ควายเผือกด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดเผือกแบบอมชมพูเนี่ยยิ่งแจ๋วเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหยิ่งราคาสูงเลย
อืม
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเหรียญนะฮะ
ครับ
ฮะ
ทั่วประเทศตอนนี้เนี่ยทางกรมธนารักษ์เขาก็ได้รับการร้องเรียนจากบรรดาผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มผู้ประกอบการเกี่ยวกับตู้เติมเงินที่ใช้เหรียญบ้างก็ร้องเรียนบอกว่าตอนนี้มีปัญหาในการรับแลกเหรียญเป็นธนบัตร ค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับอย่างบางที่เนี่ยประสบปัญหาไม่สามารถที่จะแลกเหรียญได้เนี่ยต้องสะสมเหรียญเนี่ยสูงถึงเกือบ20 ล้าน แล้วก็ต้องออกไปแลกที่ส่วนกลางแทนนะฮะวันนี้ทางอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับคุณนฤทธิ์ชัยสูตรก็ออกมายอมรับบอกมันมีปัญหาแบบนี้จริงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการบริหารจัดการเหรียญในปัจจุบันมีอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามีข้อจำกัดด้านกฎหมายและบุคลากรเอาบุคลากรก่อนนะฮะพนักงานที่จะดูแลการนับเหรียญและจ่ายแลกนั้นปัจจุบันลดลงนะครับจาก200 คนตอนนี้เหลือ60 คนเท่านั้น ที่ต้องดูแลการนับเหรียญทั่วประเทศเพราะว่ามีข้อจำกัดด้านอัตราจ้างส่วนเรื่องกฎหมายเนี่ย เดิมเนี่ยกฎหมายบอกนะฮะว่ากรมธนารักษ์พื้นที่สามารถเบิกเหรียญเพื่อแจกจ่ายต่อวันได้ไม่เกิน200ล้านบาทซึ่งน้อยมากถ้าเทียบกับความต้องการในปัจจุบันที่มีการใช้บริการด้านการเติมเงินการหยอดเหรียญตามตู้ขายสินค้าอัตโนมัติต่างๆจำนวนมากนะครับ ดังนั้นแนวทางแก้ไขของกรมธนารักษ์จะใช้วิธีการแก้กฎหมาย เพื่อให้บริหารจัดการเหรียญในแต่ละพื้นที่ได้มากขึ้น แต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็จะให้ธนาคารออมสินนะมาเป็นหน่วยช่วยจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์เพิ่มเติมในพื้นที่ที่มีสาขาของธนาคาร แล้วก็อยู่ระหว่างการจะจัดซื้อเครื่องนับเหรียญนะจะเอาไปติดตั้งในพื้นที่ที่มีความต้องการโดยเร็ว อย่างยกตัวอย่างเช่นขอนแก่นหรือว่าเมืองใหญ่ๆ ตามจังหวัดต่างๆเป็นต้นนะฮะ ก็มีปัญหาทั้งการเอาธนบัตรไปแลกเป็นเหรียญแล้วก็เอาเหรียญมาแลกเป็นธนบัตร
อืม
นะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะ ปัญหาที่ตอนนี้ที่ร้องเรียนก็คือ เหรียญจะเอาไปแลกเป็นธนบัตร
ใช่
นะฮะ
นะฮะให้บริการได้ไม่เต็มที่
คนที่จะไปนับเนี่ยน้อย คนนับเหรียญน้อยลงอ่ะ
ต้อง
อืม
พูดถึงเหรียญอะไรแล้วนะฮะวันนี้มันมีคดีเกิดขึ้นที่น้ำพองที่ขอนแก่นนะครับวันนี้ตำรวจที่นั่นได้แถลงข่าวจับกุมตัวนะครับแก๊งที่เข้าไปลักทรัพย์นะครับในบ้านของประชาชนมีทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับตัวหัวหน้าเลยชื่อนายสำราญดันปั่นนะฮะอายุ 22 ปีแล้วก็มีลูกน้องนะฮะนายนฤชาพุทธสุดอายุ
อืม
20 ปีแล้วก็เป็นเด็กอายุ 15 กับเด็กอายุ 14 2 คนนะครับแก๊งนี้เนี่ยนะฮะก็ไปขโมยของนะฮะตามบ้านต่างๆก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งก็ถูกงัดแงะและขโมยสิ่งของในบ้านไปนะครับก็มีกระปุกออมสินหายไปแล้วก็บอกว่ามีรถมอเตอร์ไซค์2คันเนี่ยเป็นขโมยนะฮะแล้วก็ขับหนีไปตำรวจก็ไปจับกลุ่มแก๊งนี้ได้ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสัก20
อืม
กิโลนะครับแล้วก็เจอของกลางก็เป็นจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เป็นกระปุกออมสินนะครับแล้วก็มีมีดอิโต้หนึ่งเล่ม
อืม
กล้องถ่ายภาพ ซึ่งทาง นายสำราญก็รับสารภาพนะว่าเคยมีคดีและเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนที่แล้วก็มาชวนรุ่นน้องในหมู่บ้านไปตั้งแก๊งลักเล็กขโมยน้อยเอามีดอิโต้ไปนะครับถ้าเกิดบ้านไหนจะไปตอนกลางวันนะครับ บ้านที่ไม่มีคนอยู่นะฮะที่เขาออกไปทำไร่ไถนาแล้วก็ไปตอนกลางคืนกลางคืนเนี่ยอาจจะต้องใช้มีดอิโต้ฟันประตูนะครับ
อืม
นี่ฮะ แล้วก็ขโมย โดยเฉพาะกระปุกออมสินเนี่ยจะขโมยง่ายเลยนะครับและเมื่อสักครู่จะเห็นน้องคนหนึ่งก็คือน้องธัญญารัตน์อายุ8
โอ้โห
ขวบซึ่งก็เป็นผู้เสียหาย
ครับ
มาชี้นะฮะนี่เป็นกระปุกออมสินของหนูนะฮะ
อืม
เบิ่งดูแม่นบ่เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งดูจำมังนี้ได้
มาแม่เขาจับ
แข้งเบิ่ง
ยังไงในยากันแล้ว
จำมังนี้ได้
มาแล้วพี่แม่
จำมังนี้ได้
อ๋อ
ไหนพวกนี้จำมังนี้ได้บ้าง
จำมังนี้ได้
เอามังนี้ขึ้นนี่มึงด้วย
ค่ะ
มันขาด
เออ
มันขาดผู้ส่วนอะไรล่ะเอ้ย
จำได้แม่น
จำได้แม่นบ่ ยืนยันบ่
เงินประมาณหลายไปของนี้ล่ะ
เงินมีเหรียญบาทบ่
มีเหรียญ
มีเรากับใบ
ใบ
ใบยังใบ
วางนั่งเพิ่นพัฒนาไป 50กับใบ20
จำกระปุกได้
20ใบเดียวอ่ะ
เออ
มี
มันเขาออกไปเพราะแห้ง
นี่ฮะ กระปุกของเขาเจอแต่ว่ามันไม่มีเงินเหลือเลย แกก็จำได้ว่ามันมีรอยขาดอยู่แต่ว่าเงินไม่อยู่แล้ว นี่ฮะโอ้โห
ขโมยได้กระทั่ง กระปุกออมสินของเด็ก โจรกระจอกจริงๆนะฮะ เราไปดูภาพปิดท้ายกันนะครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่แหม น่าจะเป็นศิลปะป้องกันตัวหรือว่ารู้จุดอ่อนของผู้ชายคือผู้หญิงคนนี้ยืนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ แล้วอยู่ๆก็มีผู้ชายน่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยนะฮะอยู่ๆก็ฉกมือถือของเธอไปเลยปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้สู้ เอากระเป๋าฟาด แล้วก็เตะเข้าไปที่กล่องดวงใจของผู้ชายคนนี้ลองดูนะฮะ นี่เป็นอุโมงค์ใต้ดินนะฮะ นี่ฉกมือถือไปเลย เด็กนี่เอา สู้ด้วย หัวนี่ลูกนี่แหละสุดเลย นี่เตะอีกที ดูนะฮะเอากระเป๋าฟาดไปที่หลังก่อนไอ้นี่หันกลับมา เธอก็ยังเอากระเป๋าฟาดอยู่ฟาดอยู่ แล้วลูกนี้แหละฮะ
แล้วก็มีจระเข้ฟาด
อีกทีนึง
น้องคนนี้ต้องเคยเรียนมวยไทยมา
นี่
โอ้โหถีบไม่ถีบตรงๆด้วยแบบจระเข้ฟาดหางด้วยนะฮะ
ใช่ โอ้นี่ดิ้นเลย
แต่จระเข้ฟาดหางไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่ ตรงฟาดงวงเลยละฮะ
โอ้โห นี่นะฮะ
นี่ คุณผู้หญิงดูไว้เลยนะเวลาถูกผู้ชายทำร้ายร่างกายเนี่ย อาจจะแบบทำเป็นจะชกหน้าเขาก่อนพอมันเอามือปิดหน้าเลยเนี่ยเตะเข้าไปตรงนั้นเลย ร้อยทั้งร้อยก็สุด
และอย่าให้พลาดนะฮะเตะเต็มเหนียวเลยนะฮะ
มันได้ทีเดียวนะฮะ
ใช่
จังหวะแบบนี้มันต้องแม่นเลย
โอ้โหนี่ฮะก้นกระดกเลยฮะ โดนทีก้นกระดกเลยฮะ โอ้โหดูฮะ
นี่เห็นไหม พยายามจะฟาดหน้า
โอ้ตัวเล็กใหญ่กว่ากันเยอะนะฮะดูนะฮะ
แล้ว
โป้งเดียวโอ้โหดูฮะสถาน
นี่สุด ยิ่งกว่าโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าอีก
โอ้โห สุดยอดนะฮะลาไปด้วยคลิปนี้
ครับ
นะครับแล้วก็พบกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ